ระยะทาง 13 กิโลเมตร จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงไฟฟ้าน้ำพอง ถึงหมู่บ้านโนนพยอม ซึ่งเป็นสถานที่ที่โรงไฟฟ้าน้ำพอง ให้งบสนับสนุนศึกษาวิจัย ร่วมกับสถาบันชุนหวัน เพื่อการพัฒนาธุรกิจ SME อย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เข้ามาปักหมุดร่วมกันพัฒนาชุมชน
โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่ม จากผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่การพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน บ้านโนนพยอม ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโรงไฟฟ้าน้ำพอง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยการดำเนินงานของสถาบันชุณหวัณ เพื่อการพัฒนาธุรกิจ SME อย่างยั่งยืน พร้อมคณะนักวิจัย จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ 1 เมษายน 2564 จนถึงเดือนตุลาคม 2565 รวมระยะเวลากว่า 1 ปี 6 เดือน โดยมีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน บนฐานนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนเกษตรกรรม ที่เตรียมก้าวไปสู่สังคมอุตสาหกรรม สามารถก่อให้เกิดการค้าขาย มีรายได้ให้เกิดขึ้นจริง และนำไปสู่การเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ ให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนในพื้นที่อื่น ๆ รอบโรงไฟฟ้าต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผมกับนายอภิชาติการรุ่นนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนพยอมนะครับก็เลยว่าสิมาเว้า ประวัติความเป็นมาในการตั้งหมู่บ้านนะครับบ้านหยังจังได้ชื่อบ้านโนนพยอมนะครับก็คือแต่ก่อนนะครับบ้านโนนพยอมเนี่ยมันจะเป็นดอนที่ มากไปด้วยต้นพยอมนะครับหรือว่าต้นกระยอมบ้านนี้เพิ่นก็เลยได้ชื่อว่า แต่บ้านโนนพยอมนะครับอาชีพหลักของบ้านโนนพยอมของเฮานะครับก็คือการทำนาปลูกข้าวนะครับรองลงมาก็คือทำไร่ทำสวนไร่มันไร่อ้อยนี่แหละนะครับแล้วก็มีรับราชการเป็นบางส่วนแล้วก็ต่อมาในปีประมาณ 2563 ถึง 2564 นะครับทางกลุ่มข้าวเฮาก็ได้รับมาตรฐาน GAP หรือข้าวปลอดภัยนะครับ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์จังหวัดนะครับแล้วเฮาก็มีใบประกาศนียคุณว่าบ้านเฮานี่ได้รับชนะเลิศในการส่งข้าวเข้าประกวดนะครับก็คือของพาณิชย์จังหวัดนะครับก็คือได้รางวัลที่1นั่นเองต่อมานะครับเฮาก็ได้รับการสนับสนุนจากโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโดยโรงไฟฟ้าน้ำพองนะครับเพิ่นให้ทุนวิจัยในการดำเนินการนะครับที่สิ่งสำคัญก็คือสถาบันชุนหวันแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับในการมาวิจัย
นักวิจัยพร้อมที่ปรึกษาโครงการวิจัยและตัวแทนโรงไฟฟ้าน้ำพอง เข้าพบนายชินกรแก่นคง นายอำเภอน้ำพอง เพื่อหารือและรับฟังข้อเสนอในการพัฒนาชุมชนน้ำพอง ให้มีอัตลักษณ์พึ่งพาตนเองได้ โดยเริ่มดำเนินศึกษาบริบทชุมชนแบบมีส่วนร่วม และสำรวจพื้นที่ในการดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นขั้นตอน หาจุดเด่นของชุมชนที่สามารถเชื่อมโยงโครงการสู่ความยั่งยืน
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ากสิเฮ็ดให้ชาวบ้านนี่ได้ผลิตภัณฑ์ ได้เพิ่มมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับขึ้นมาให้ชาวบ้านของเราได้อยู่ดีกินดี ขอขอบคุณทั้งหน่วยงานที่ผมได้เอ่ยชื่อมาแล้วนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ จากใจชาวบ้านและก็แทนชาวบ้านนะครับผมขอบคุณครับ